สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาชมตลาดนัดที่บ้านเกิดของแอดนะคะ ตลาดนัดวันจันทร์ค่ะ ที่ บ้านแวงนะคะ บ้านแวงใหญ่ เรามาชมกันนะคะ ทุกท่าน อันนี้บักม่วงอีหยังค่ะ อ๋อแก้วขมิ้นสุกแล้วอะค่ะ อ๋อ หน่วยใหญ่เนาะ งามงามขอจับหน่อยด้วยค่ะ โอ้ร้านนี้ร้านยำ อืม ต้มเนื้อโอ้ไปแต่แซ่บแท้ อ๋ออันนี้เอ็นแก้วอันนี้เครื่องในอืม ว้าน่ากินจังเลย โอ้ ดูสะอาดด้วยนะทุกคน เป็นตะแซ่บเป็นตะแซ่บ <laughs> อ๋ออันนั้นเอ็นเดี๋ยวขอดูเอ็นก่อนนะแป๊บนึงนะ อ๋อแต่ว่าเปื่อยแล้วใช่ไหมคะ อืม เอาเอาชุดนึงค่ะ แยกไปได้ปะค่ะ แยกอ๋อไอ้มันเป็นต้มแซ่บเนาะ อืม อ่าอ่าเอาเครื่องในก็ได้ค่ะ อ่าแต่ว่าปนไม่ได้ใช่ไหมอันอย่างใดก็อย่างหนึ่งใช่ไหม อืม จะกินหมดไหมอ่ะห้าสิบห้าสิบอ่ะรวมกันเลยรวมเลยทุกคนเป็นแต่แซ่บค่ะพี่น้อง นะ ขายน้องขายไม่แพงด้วยนะเห็นไหมปกติขายสี่สิบแต่ถ้ารวมอ่ะน้องเขาก็คิดห้าสิบให้เห็นไหมคะ ตรงนู้นเป็นเอ็นแก้วนะเอ็นแก้วที่เปื่อยแล้วด้วยทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องในล้วน อ่ะแล้วตังอยู่ไหนเราหาตังก่อน โอ้นี่ร้านนี้ขายปลาร้า ขอทายหน่อยเด้อค่ะขอทายคลิปหน่อยเด้อค่ะ <laughs> หอมคัก <laughs> หอมปลาหอมปลาร้าคัก
ปลาร้าแซ่บครับผมที่นี่ที่เดียวครับปลาร้าแกง
อืม บอก ปลาร้ายังก่อนค่ะ ปลาร้าแกงคอใช้ยาคุ้มอืม
ปลาร้าเขื่อนลำปะทาวครับ
อ๋อเหรอปลาเนี่ยมาจากเขื่อนลำปะทาวบ่ พี่น้อง ปลาธรรมชาติมาจากเขื่อนลำปะทาวมาทำปลาร้าขายด้วยนะทุกคน หอมหอมทุกคนปลาร้าไหม โอ้ย อืม อ๋ออันนั้นเนื้อปลาซับบ่ค่ะโอ้ยต้องดูซะแล้วไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นอ๋อนี่เนื้อปลาซับ อ๋อที่เขาไปทำปลาร้าสับนะทุกคน อ๋อนี่เป็นถุงถุงเท่าไหร่คะ ฮะจริงเหรอแล้วปลาอีกอย่างคะเนี่ย อ๋อขูดขูดแล้วก็มาซับอืมนี่เนื้อปลาสับสำหรับเอาไปทำปลาร้าบองทุกคน
เอาแต่ตอนเท่าไหร่
อื แตงกวาพี่น้องสามถุงห้าสิบค่ะ ถุงบักใหญ่ แตงสวยๆด้วยนะ
จ้ารวมกันได้ค่ะ
ขอถ่ายหน่อยนะ
สามอย่างห้าสิบ
ดูดิถุงเบ้อเร่อเลยทุกคน ถุงเดียวยี่สิบสามถุงห้าสิบทุกคนดู อืม นี่แป้งจีแป้งจี
แป้งจีจ้า
แป้งจีพี่น้องอ่า
แป้งจีผสมผสมมัน
แป้งจีแป้งจี
มันด้วยเผือกด้วย
อ๋อผสมมันด้วยอ๋อ
อร่อยมัน
อืม สิบบาทบ่ค่ะอ๋อข้าวจี้ห้าบาทแป้งจี้สิบบาท แป้งจีใครผู้ใดบ่เคยกินค่ะพี่น้อง
กินเด้อของจ้า
อืม
สิบบาทค่ะ ค่ะ
อืมแผ่นละสิบบาทพี่น้อง หอมมาก
เหลืออยากได้อะไร
โอ้ น่ากินมากทุกคน ผู้ใดบ่เคยเห็นค่ะพี่น้องแป้งจีนะคะแป้งจี
ขนมจีนน่ะ
อ่าแป้งเป็นแป้งหมักที่เขาที่เขาเอาไปทำขนมจีนนะเป็นบีบเป็นเส้นนะทุกคน
แต่เอามาผสมพวกมัน
อ่า อ๋อผสมมันด้วย
มันด้วย
อืม
ให้มันมีรสชาติ
ค่ะอร่อยอร่อยใช่ไหมจะได้ไม่จืดเนาะ
สิบบาทจ้า
โอ้ทุกคนนี่แป้งจี โอ
มัน
้
มาหวานนิด
ขายดีขายดี แผ่นละสิบบาทแผ่นเบ้อเร่อเลยทุกคนขายดีด้วยนะขายดีด้วยเห็นไหมเนี่ย ลูกค้าเข้ามาตลอดเลยทุกคน
หมดแล้วหมด
อันนี้ไก่ต้มน้ำปลา ไก่ต้มน้ำปลาสวยๆ อืม
ค่ะแป้งขนมจีนแต่ถ้ามาผสมพวกเกลือพวกมันแกง
<laughs> โอ้ไม่ สิบบาท
สามมาละสิบบาท
หนังวัวโอ้ สวยๆ อืมหนังวัวสิบบาทอันนี้เพิ่นเอาไปเผาไฟเปล่าคะ
ครับผมอันนี้พวกท่านสุกหมดครับ
อืม
เวลากินเขากับเผาไฟครับเผาไฟแล้วก็มาทุบ
เผาไฟแล้วก็ทุบทุบทุบอืม
ครับผมหรือว่าจะไปทอดก็ได้ไปตับทอด
อ๋อทอดอ๋อบ่เหนียวหลายบ่ค่ะ
มันก็ถ้าใส่น้ำมันหลายมันก็ติดท้อง
อ๋อพองขึ้นมาเลยอืมหนังวัว
เฮ็ดได้หลายแบบครับ
ค่ะหนังวัวสิบบาท
มาละสิบบาท
อืมคน
อันนี้ดักแด้
อ๋อ ดักแด้ นี่ดักแด้
ดักแด้ด้วยครับ เป็นกิโลห้าสิบบาท
อืมได้หลายนั่นเนี่ยได้หลาย
ครับผม
ค่ะ
ยังมาท่านได้ขวด
อืมเอาไปคั่วเอง
เขาจะไปหมกก็ได้ไปผัดกะเพราก็แซ่บ
อ๋อค่ะ
แปรรูปได้หลายเมนูครับ หรือจะไปแกงเส้นน้ำมันสมจริงๆก็ได้
อ๋อแกงเส้นน้ำมันส้มก็ได้ สุดยอดสุดยอดขอบ ร้านนี้ขายผักหวานโอ้ขอไทยขอไทยคลิปหน่อยนะค่ะ <laughs> ไข่มดแดงหมดแล้วโอ้ไข่มดแดงหมดแล้วทุกคนเหลือผักหวานอยู่แค่สองเด้อ โอ้สะอ่อนไม่แต่ยอดงามๆทุกคนเบิ่งแน่ จานเท่าไหร่ค่ะ จานละห้าสิบบาทจานบักใหญ่ กินได้ทั้งหมดเลยนะเนี่ยไม่ต้องทิ้งเลยนะ อืม อ๋อผักหวานผักหวาน คนเบิ่งแน่ จานเท่าไหร่ค่ะ จานละห้าสิบบาทจานบักใหญ่ กินได้ทั้งหมดเลยนะเนี่ยไม่ต้องทิ้งเลยนะ อืม อ๋อผักหวานผักหวาน หนึ่ง อันนี้เครื่องในหมูบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
อืมอันร้านนี้ต้มแซ่บหมูเด้อพี่น้องร้านร้านมังหันต้มเนื้อร้านนี้ต้มหมูโอ้ยสะอาดเลยทุกคนดูสิ น่ากินด้วยนะ น่ากินน่ากินนี่เป็นถุง ถุงเท่าใดค่ะเนี่ย แม่ค้าจ๋า
เนี่ย ใส่หมูมีก็อันเดียวกัน
ทำเป็นถุงถุงแยกเครื่องนะคะทุกคนถุงเท่าใดค่ะ
สามสิบค่ะสองถุงห้าสิบ
อ๋อ ทุกคนถุงละสามสิบเองนะคะ โอ้ถุงใหญ่ถุงใหญ่เนาะ แล้วก็มีข้างๆร้านข้างๆก็จะเป็นหมูย่างนะ เป็นหน้ากากหมูนะหน้ากากหมูลิ้นหมูนั่นไงเพิ่งมาเลย เพิ่งมาเลยทุกคน อันนั้นไส้หมู
ธนาคารก็มีไหม นี่ห้าสิบสองโมงนี่สาม
อ๋อขายเป็นกองบ่ค่ะ
ค่ะ
ขายเป็นกอง
อันนี้เห็นบอกค่ะ น้ำกันไม่นอกกับธนาคารก็ไม่อื่นมีไหม เอาปอดถุงหนึ่งจ้ะ ได้ได้เอากี่กรัม เอากี่กรัม วัตถุเอากี่กรัม
บ้าน
บ้าน
อ๋อ ผักบ้านๆใส่กะเพรามีดอกพร้อมดีแท้ <laughs> มีดอกพร้อมของบ้านเฮาเนาะโอ้ บักแข้งบักเขือดอกกระเจี๊ยบ โอ้ย ค่ะ ปลูกเองขายเองสุดยอดเลย ค่ะน้องดักแด้ค่ะดักแด้ อ้าว เครื่องโลบอ่ะค่ะ หรือว่าเกิน บ่อ๋อนี่บ่ถึงกันบ่ค่ะโอ้ยว่าดักแด้สวยเนาะ สวยสวยดักแด้พี่น้องเอ้ยอันนี้ขัวยังค่ะ อืม ไปปรุงเองเด้อบัดนี้ ตาม น้ำตาลอ้อยนะทุกคนเนี่ย น้ำตาลอ้อยโบราณแท้
เออซิมเลย ซิมได้ซิมได้
ซิมโหลดพะเนซิมฟรี
น้ำตาลลายสีเพื่อน้ำตาล
พะเนซิมฟรีซิมโหลด <laughs> อ่า เรามีหลายแล้วมันวะ <laughs> เราเลยประซิม ขอถ่ายคลิปจากเขาเลยเด้อค่ะ รถเท่าไหร่ค่ะปานิน รถละเก้าสิบ ทั้งสองแบบเลยเปล่าค่ะ อ๋อนี่แปดสิบ ค่ะ
ป่นค่ะ มันจะได้เป็นป่นนะ
พี่น้องเบิ่งปลาแดดเดียวจ้า มีปลารดปลาดุกค่ะพี่น้อง ปลาสลิดมีไข่พร้อมค่ะพี่น้อง ร้านนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นรับมาจาก สุพรรณบุรีค่ะ เอามาขายถึงจังหวัดขอนแก่นเลยค่ะพี่น้องค่ะ ปลานิลแดดเดียวก็มีค่ะ มีแต่งามๆทั้งนั้นเลยค่ะ
นี่
เป็นตาซื้อ
อันนี้ไข่
ร้านนี้ก็ไข่พี่น้อง หมกไข่ปลา หมกปลาซิวค่ะ แซ่บอีหลีของเพิ่นร้านนี้ค่ะ
ปิ้งบ่ทันบ่ค่ะ
ซื้อไปกินอยู่ค่ะ แซ่บแซ่บ
ปลาซิว
ขายแค่หมกละยี่สิบบาทค่ะ ย่างก็บ่ทันพี่น้องเอ้ย ขายดีหลายร้านนี้ ถ้ามีโอกาสได้กลับไปอีกก็สิไปซื้อเพิ่นกินอีกอยู่ค่ะ ถึกติดใจค่ะร้านนี้ติดใจ ผู้ชายขายพร้อมเดะค่ะ เบิ่งแหน่เพิ่นเฮ็ด หมกเท่าไหร่ค่ะ
ทุกคนก็แล้วกันนะคะเนาะ
ขออนุญาตถ่ายคลิปแล้วค่ะเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณพี่ขอให้ร่ำให้รวยนะคะ แต่มาตัวไหนก็ขึ้นมันรวยเท่าพันเทือกันแล้วกันขอบคุณค่ะคุณพี่ ค่ะกับขอบคุณขอบคุณสำหรับเพลงเชียร์แรงใจทุกบาททุกสตางค์กันแล้วกันนะคะเนาะ
ร้านนี้ขายแป้งจี้ค่ะพี่น้อง เป็นแป้งที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดขนมเส้นนะคะขาย ขายดีพี่น้องเป็นแซ่บคัก ท่านแป้งจี้แบบนี้ถ้าเราบ่ได้กลับบ้านเมือบ้านทางอีสานบ้านเรานี่บ่ได้กินเด้พี่น้อง เพิ่นขายเป็นชุดแบบนี้ค่ะ ชุดละยี่สิบบาท เป็นแป้งแบบเดียวกับที่เอาไปเฮ็ดขนมเส้นนะคะพี่น้อง ร้านนี้ค่ะ แกงจืดลูกลอกค่ะพี่น้อง ต้มจืดลูกลอก หากินยากอยู่เด้อค่ะ ต้มจืดลูกลอกเฮ็ดยากอยู่ค่ะ หม้อบักใหญ่เลยค่ะ ขายใกล้สิหมดแล้วขายดีเป็นไห้พี่น้องเอ้ยทั้งบ้านเฮา ต้มจืดลูกลอกนะคะ แกงเขียวหวานปลากรายป่ะค่ะ อืม หมูหมูมะนาวเสียบไม้ทุกคน นี่ แบบนี้นะคะ นี่เลย เนื้อหมูหมักแล้วเอามานึ่งใช่ไหมคะ อืม เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะทุกคนพี่น้อง ไม่เห็นอยู่บ้านเกิดเจ้าของ หมูมะนาวแล้วก็เป็นน้ำจิ้มมันบ่ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นนึ่ง อืม ลูกชิ้นฮอทดอกอะค่ะ ไม้ละห้าบาทนะคะ ทุกคน ว้าว อันนี้ อันนี้หมูหมูหมูมะนาวไม้ละสิบบาท โอ้ ทุกคนนี่นะ เสียบไม้สิบบาท อืม นี่น้ำจิ้มไปดูน้ำจิ้มก่อน เดี๋ยวขอดูน้ำจิ้มก่อนนะ อ้าว อันนี้ขายแค่วันจันทร์แมันบ่ค่ะ วันจันทร์ ครั้งแรกเลยบอกอ๋อ อืม อ่าไข่มดแดง จานเท่าไหร่ค่ะ อ๋อสามร้อยก็หาสิบแมนยูไข่อู้ไข่ใหญ่ ไข่มดแดง โอ้เห็ดฟางก็สวย แกงใส่กันพอดีเนาะ ร้านนี้ขายดอกกะหล่ำพี่น้องบรอกโคลี ขายถูกเป็นไห้พี่น้องเอ้ย ถั่วลันเตาก็มีนะคะแอดก็ได้ถั่วลันเตามาพี่น้อง ถั่วลันเตาเพิ่นขายแค่สามขีดยี่สิบห้าเองค่ะ ซื้อมาสามขีดกับผัดได้จานบักใหญ่เลยค่ะบรอกโคลีก็สวย หัวละยี่สิบบาทพี่น้องขายถูกร้านนี้ร้านประจำค่ะไส้กรอก ชื่อว่าไส้กรอกแม่วะนะคะ ขายดีแซ่บค่ะแอดเป็นลูกค้าประจำกลับบ้านยามใดก็ซื้อเพิ่นมากินค่ะ ของแซ่บอีสานบ้านเฮาค่ะ ส้มหมูไส้กรอกเนื้อไส้กรอกหมูหม่ำหมูหม่ำเนื้อค่ะ ของแซ่บอีสานบ้านเฮา พี่น้องเจ้านี้คือเด็ดสุดคราวที่แล้วซื้อมาประทับใจมาก เที่ยวนี้ก็จะมาซื้อแบบไปเยอะๆเลยค่ะเอาไปไว้ทำกิน ไส้กรอกเจ้านี้คืออร่อยมากค่ะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาซื้อสั่งไว้แล้วนะคะอย่างละสามร้อยบาท
อนุโมทนาบุญด้วยครับสาธุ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 ด้วยนะครับสาธุครับ
อนุโมทนาสาธุค่ะ ปลาสดร้านนี้เพิ่นขายเป็นแถวนะพี่น้องบ่ได้ขายเป็นกิโลบ่ได้ขายเป็นโตนะคะเพิ่นขายเป็นแถว ตามป้ายเลยค่ะ แถวละห้าสิบบาทนะแอดก็อุดหนุนมาหนึ่งแถวนะคะได้ห้าโตพี่น้องห้าสิบบาทได้ห้าโต
เอาแถวนี้ค่ะ
เออเพิ่งเคยเห็นคือกันค่ะขายปลาเป็นแถวแถวละห้าสิบบาท ปลาสดดีค่ะ เอาเป็นหนึ่งใส่ผักตำแจ่วคือสิแซ่บอันนี้พี่น้อง
อ๋อนี่ก็มีกุ้งเต้นด้วย
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะทุกท่านค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ
ปลาหมอตัวเท่าไหร่ค่ะ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
มีไข่ด้วยนะ
หากชอบคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ
ปลาหมอมีไข่ด้วย ค่ะ
สำหรับการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
อ๋อเป็นปลาเค็ง เอาสองถุงค่ะ
ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ